สุดท้ายของวันนี้ ต้นนี้ก็คือสุดท้ายของวันนี้ ยังจะขอเขา ยังจะขอช่างตัวนี้สักหน่อย ตรงไกไอ้กิ่งที่มีเชือกมัดไว้อะ ตัวนั้นน่ะ สมควรเอาออกเนาะ สมควรเอาออก เพราะว่ามัน ถ้าออกแล้วมันจะไม่โดนถนนทางโน้น จะได้ขอกิ่งเดียวนี่เนาะ ลงตัวพอดีเลย ตอนนี้กี่โมงเนี่ย ข้างบนเอา ไม่ถึงกำแพงนะ
ไม่ถึง
กำลังถ่ายวิดีโอนี่ ฮัลโหล ใครนะโทรมา กำลังถ่ายวิดีโออยู่ 16 ลงท้าย 16 ไม่ถึงนะ ไม่ถึง เกือบถึงไหม
ไม่ถึงอาจารย์
ไม่ถึงเนาะ
เหลือ 2 ศอกนู่น
อ๋อ
กะดูแล้วอาจารย์
ครับ
ไม่อย่างนั้นไม่เสี่ยงอะ กลัวของอาจารย์เสียเหมือนกัน
<laughs>
นะ
ลงตัวเนาะ
ลงตัว
สองต้นเรียบร้อยเลย อันนี้ ครับผม เอาลงอย่างเดียว วันนั้นเขาจะทำตอนเย็นมั้ง
ครับ
วันจันทร์ เพราะว่าถ้าเอาอันนี้ลงนี่อยากจะปรึกษาช่างว่ากิ่งตัวเนี้ยนิดเดียวอะ ขอแถมหน่อยได้ไหม
ที่ไหน
กิ่งตัวนั้นน่ะ เพราะว่ามันไปโดนถนนน่ะ กิ่งนี้เนี่ยไหวเปล่า กิ่งด้านโน้นน่ะ กิ่งเดียวน่ะ เห็นไหม เล็กๆ อ่ะ มันไปโผล่ทางถนนเนาะ ไอ้นี่ก็คืออยู่ทางนี้ทางเดียวเนาะ เข้าใจบ่
ใช่
มันไปถนนน่ะนะ ทีนี้ให้มันเหลือธรรมาทางนี้โดนได้ละ จะได้ไม่ต้องลำบาก กิ่งเดียวเนาะ ถ้ากิ่งใหญ่เลยมันจะโดนแทงน้ำอยู่น่ะ ไอ้นั้นมันจะเป็นกิ่งใหญ่เลยนี่โดนแทงน้ำเปล่า
ที่ไหน
ถ้ากิ่งตัวนั้นสองตัวเลยน่ะ มันจะโดนหรือเปล่า ไม่โดนมั่ง มันจะ ถ้าเราเอากิ่งด้านโน้นด้านเดียวเนี่ย มันก็ไม่โดนแทงน้ำอ่ะ แต่ตัวนี้มันจะโดนแทงน้ำเปล่า ถ้าตัวนี้ด้วยเนี่ย มันใหญ่
เดี๋ยวก่อนนะ
เออ ดูก่อนเนาะ เดี๋ยวโดยช่วยแถมให้หน่อย เพราะว่ามันตรงนี้รู้เป็นปีนะกว่าจะได้ตัดอีก ต้นลำไยเนี่ย ตัวนี้ถ่ายวิดีโอไว้ ลองดูซิว่าจะเอาแบบไหน เพราะว่ามันจะโผล่ที่แทงน้ำด้วยตัวเนี้ย ถ้ากิ่งถนนไม่โดน วันนี้ก็เป็นการขอช่าง เพราะว่าเป็นปีกว่าจะได้ทำตัวนี้อีก ก็เลยช่างช่วยแถมให้ ช่วยสุดยอดเลย พบกันครึ่งทาง ถ้าเอากิ่งเดียวมันจะห้องน้ำ นั่นขึ้นเลย ไหนๆ ก็มา ไหนๆ ก็ขึ้นแล้ว ตอนเช้านี้ก็ โอ้ วันจันทร์นั่นแหละ ตัวนี้มันจะสะดวกต่อถนนด้วย ถนนไม่โดน ก็ไม่มีที่เหยียบ โอ้ มีตัวนั้นเนาะ
อะไรอาจารย์
มีที่เหยียบอยู่ <laughs> ช่างนี่ขยันจริงๆ เลย สุดยอดเลย นั่น ถ้าเอาเฉพาะกิ่งนั้นมันก็จะได้เฉพาะกิ่งนั้น ถ้าเอาทั้งตรงนั้นเลยอ่ะ ถ้าเอาตรงนี้เลยมันจะโดนแทงน้ำไหมตรงนี้ช่าง
อะไร
ตรงที่มืออ่ะ ถ้า อ๋อ มันจะโดนแทงน้ำเปล่า
ไม่ต้องกลัวอาจารย์
อ๋อ
กะให้
เอาตัวเดียวนั่นนะ เอาสอง เอาทีเดียวข้างล่างเลยไม่ได้เหรอ ช่าง
เผื่อมันจะโดนแทงน้ำ
อ๋อ ค่อยๆ ทยอย ไอ้นั้นไปทางกำแพงวะน่ะ
ที่ไหน
แต่ไม่ถึงเนาะ
ไม่ถึง
อ๋อ จบข่าวเลยตรงนี้
แล้วอาจารย์
อันนี้มันจะโดน อ๋อ ติดอันนี้ออกก่อน ค่อยๆลง ไม่ค่อยหนัก ค่อยๆลงนะ ค่อยๆลงก่อน ให้มันลง ให้มันลงสุภาพหน่อย นะ ลงสุภาพเลยเนี่ย เดี๋ยวอย่าให้ฟาดไปนั้น เดี๋ยวมันจะฟาด <laughs> สุดยอดเลยอ่ะ ถนนหนทางตัวนี้เหมาะเลยอ่ะ โอ้ เก่งจริงช่างเนาะ ถ่ายวิดีโอไว้หมดแล้วผลงาน นั่น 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 เออ มาหาเรา เออ สุภาพเรียบร้อยเลย
เออ
เนาะ
เออ อาจารย์ดึงมาตรงนี้นะ ดึงมาอีก มาอีก
มันไม่ไปอ่ะน่ะ
ฮะ
โอ้ นี่โดนสายไฟ โดนสาย
ที่ไหน
โดนสาย เอาไว้นี่ก่อนให้ช่าง นี่มันโดนอะไรเนี่ย โดนเชือก
เราดูเชือกอยู่เนาะ อาจารย์ อาจารย์เราดึงเชือกผมออกมาเหรอ
ฮะ
ดึงเชือกผมให้ออกมาเหรอ
เอาเดี๋ยวก่อนนะ